Hey Siri สวัสดีสิริฉันคือแฟนสิงห์บลูเชลซีอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะ สื่ออ้างกามาวินก้าไม่ใช่ตัวเลือกแรกผี แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ สื่อท้องถิ่นเผยว่าเอดูอาร์โดกามาวินก้ากองกลางดาวรุ่งของแรนไม่ใช่ตัวเลือกลำดับต้นๆในการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ผ่านมาสื่อหลายสำนักรายงานว่า ปีศาจแดง กำลังเดินหน้าเพื่อคว้าตัวแข่งวัย สิบแปด ปีรายนี้มาร่วมทีมโดยมีเชลซีและเรอัลมาดริดที่ให้ความสนใจอยู่เช่นกันโดยนักเตะมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้น ยิ่งทวีข่าวว่าต้นสังกัดจะยอมปล่อยตัวออกจากทีม อย่างไรก็ตามทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์รายงานว่าแข้งดาวรุ่งรายนี้ไม่ใช่ตัวเลือกในลำดับต้นๆในการเสริมทัพรายต่อไปของแมนยูไนเต็ด แม้แต่ในตำแหน่งเดียวกันก็มองตัวเลือกอื่นมากกว่าด้วย ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าเจดอนซานโชร่วมทีมและยังเดินหน้าในการเจรจาซื้อราฟาแอลวารานจากเรอัลมาดริดด้วยสำหรับกามาวินก้า เป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติฝรั่งเศสชุดลุยยูโร สองพันยี่สิบ โดยฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวทำหนึ่งประตูกับสามแอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบเก้า เกมให้กับแรนในปีเศษ สองพันยี่สิบ ส่วนยี่สิบเอ็ด เชลซีเงิบบิ๊กดอร์ทมุนด์ย้ำจุดยืนเกี่ยวกับฮาแลนด์งานนี้เชลซีคงต้องหันไปมองหาทางเลือกอื่นเพราะล่าสุดมิชาเอลซอฟผู้อำนวยการกีฬาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ประกาศชัดอีกรอบไม่มีแผนการที่จะขายเออร์ลิงฮาแลนด์ ให้ใครในช่วงซัมเมอร์นี้มิชาเอลซอฟผู้อำนวยการกีฬาของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรดังแห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันยืนยันว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าคนสำคัญอยู่ในแผนการทำทีมของสโมสร สำหรับการสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ดอร์ทมุนด์มีจุดยืนที่จะเก็บฮาแลนด์ไว้กับทีมต่อหลังจากที่ตัดสินใจขายเจดอนซานโชปีกทีมชาติอังกฤษให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อย แต่ถึงกระนั้นก็มีกระแสข่าวว่าเชลซีต้องการที่จะปิดดีลให้ได้ภายในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยยินดีทุ่มทุนซื้อด้วยวงเงินสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านยูโร ประมาณ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท กระนั้นล่าสุดซอฟย้ำชัดว่า สโมสรไม่มีแผนที่จะขายยอดดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์วัย ยี่สิบ ปีให้ใครมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรากำลังวางแผนฤดูกาลหน้ากับเออร์ลิงผู้อำนวยการกีฬาดอร์ทมุนด์กล่าวกับบิลสื่อชั้นนำเมืองเบียร์ทั้งนี้ฮาแลนด์ ซึ่งย้ายมาจากเรดบูลซัลซ์บวกเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ลงเล่นให้ดอร์ทมุนด์ไปแล้ว ห้าสิบเก้า นัดทำได้ถึง ห้าสิบเจ็ด ประตู ซูม่าปัดไปวูฟทำโรม่ามีลุ้นมากขึ้นเกิดซูม่ากองหลังเชลซีปัดข้อเสนอของวูฟแฮมตันทำให้โรม่ามีโอกาสในการคว้าตัวมากขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีรายงานว่ากองหลังชาวฝรั่งเศสต้องการแยกทางกับ สิงโตน้ำเงินครามในหน้าร้อนนี้ส่งผลให้แนวรับวัย ยี่สิบหก ปีถูกโยงกับโรม่าของโชเซ่มูรินโญ่ล่าสุดเตแอปเอิงรายงานว่าซูม่าได้ปัดข้อเสนอของวูฟแฮมตันที่สนใจกองหลังรายนี้ส่งผลให้ข่าวลือกับ หมาป่ากรุงโรมมีมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาซูม่ากำลังเป็นที่จับตามองของหลายๆสโมสรเพราะนอกจากวูฟยังมีทั้งเอฟเวอร์ตันที่เคยร่วมงานในฐานะนักเตะยืมตัวและทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ถูกโยงเข้ามาด้วย ในกรณีของโรม่ามีรายงานระบุว่ามูรินโญ่อยากได้กองหลังเลือดน้ำหอมไปใช้งานซึ่งสโมสรดังจากกรุงโรมพร้อมยื่นข้อเสนอยืมตัวและมีออปชั่นซื้อขาดให้เชลซีพิจารณาสำหรับซูม่าเหลือสัญญาในถิ่นสแตมฟอร์ด บริดจ์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสามเอเย่นยืนยันจอร์จินโญ่อยู่โยงเชลซี ชูเอาซานโตสเอเย่นของจอร์จินโญ่ยืนยันว่ากองกลางรายนี้จะอยู่กับเชลซีต่อไปหลังจบยูโร สองพันยี่สิบ อนาคตของกองกลางทีมชาติอิตาลีอยู่ในเครื่องหมายคำถาม หลังจากสัญญาฉบับปัจจุบันกับสิงโตน้ำเงินครามเหลือไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นแถมที่ผ่านมาสื่อในอังกฤษและอิตาลีพยายามเสนอข่าวในหลายๆด้านทั้งการต่อสัญญาและการย้ายทีมแต่ล่าสุดซานโตส ได้ให้สัมภาษณ์กับตุ๊โตแมกาโตเว็บเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยมีคำถามเรื่องอนาคตของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีหลังจบยูโร สองพันยี่สิบ เขาจะอยู่ที่เชลซีต่อไปหลังจบยูโร ตัวแทนของจอร์จินโญ่ยืนยันโทมัสทูเคิล เชื่อมั่นในตัวจอร์จินโญ่และเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมเชลซีในฤดูกาลต่อไปบริดรับไม่เคยมองจอร์จินโญ่เป็นคนสำคัญเลย เวนบริดอดีตแบ็กซ้ายของเชลซียกจอร์จินโญ่เป็นนักเตะคนสำคัญของอิตาลีแต่ตัวเองไม่เคยให้ความสำคัญมาก่อนหน้านี้เลย มิดฟิลด์ของสิงห์บลู เป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางทั้งกับสโมสรและทีมชาติ โดยช่วยให้ทัพอัซซูรี่เข้าชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบ โดยจะเจอกับอังกฤษที่สนามเวมบลีย์วันอาทิตย์นี้อย่างไรก็ตามทางบริดยอมรับว่าไม่เคยมองว่าจอร์จินโญ่ สำคัญมาก่อนเลยโดยอยากให้คนอื่นลงเล่นมากกว่าด้วยซ้ำในทีมเชลซีเขาเป็นนักเตะที่ดีแต่เขาไม่เคยเป็นนักเตะคนโปรดของผมเลย บริดกล่าวผ่าน เบตติ้งเอ็กซ์เพิร์ท ดอท คอม เขาปิดฉากฤดูกาลเป็นอย่างดี แต่มีบางอย่างเกี่ยวกับเขาในทีมอิตาลี เขาเป็นคนจุดประกายทีมทุกอย่างดูเหมือนว่าจะต้องผ่านเขาไปและเขาก็จัดการได้เป็นอย่างดีเลย เขาคือหัวใจสำคัญซึ่งมันแปลกมากที่จะพูด เพราะผมไม่เคยให้ความสำคัญกับเขาที่ เชลซีและอยากให้คนอื่นลงเล่นมากกว่า